กับนิชาหลานย่าชินค่ะดูอาบน้ำนะคะ
นวลนวลแล้ว
มาอาบน้ำ
ไป ใส่แล้วกระโปรง
ใส่ชุดว่ายน้ำ
ใส่กระโปรงเรียกใส่กระโปรง
นี่ไงอ่ะ เจลอาบน้ำ ใส่ชุดว่ายใส่ชุดว่ายน้ำจะอาบน้ำยังไงล่ะ เอามา
ฮะ
เอามือมา
เอาสระผมเหรอ
ไม่ถูตัว
ถูตัวเหรอ
อ่ะ หอมไหม
หอม
อ่ะถูตัวตัวอยู่ไหนนี่แขนนี่
ฮะ
นี่ขาอันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่นี่
ขา
เออ
อืมขากับตัวเหรอ
ขากับตัวหนู
อืม
ไว้ติดพุงอ่ะ
อืม แต่ไม่ได้อ่ะ
เออถู
ไม่มีอันนึงอ่ะ แม่เอาอันหนึ่งให้หน่อย
อ่ะถู นะ ดูนางอาบน้ำนะคะ
อืม
หนูถูตัวใส่ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวกลัวโป๊นะคะ
ฮะ มีกางเกงด้วย
อืมกางเกงด้วย
อุ้ยของออก ชื่อ
หอมไหมนิชา
หอม
หอมไหม
หอม
หอมมากเลยไหม
แปรงฟันด้วย แปรงฟันหลุนเลย ดื้อ น่าโซเฟียเวเว ยี่จ้ะ แม่
ดูนางแปรงฟัน นางชอบแปรงฟันมาก
อืม
ล้างปากด้วย อืม
ว่าอืม
สะอาดมากนะคะดู น้ำยาบ้วนปากอีกรอบจ้า ก็ไม่สะอาดมาก เป็นมาก อืม อืม
อืม
น้ำยาบ้วนปากอีกรอบค่ะ แปรงฟันแล้วก็บ้วนปากนะคะ ความสะอาดของเธอ
ผมนวดผมนวดผม
สระก็สระเองนะคะ
นวดผมเลยนี่ปอเร็วเร็วดิรุนรุนรุน
ดูสิคะ
บาบาบิเป้เป้เป้
อ่ะล้างผมได้แล้วล้างผมได้แล้วพอแล้ว
จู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 อะ
อ่ะล้างผม
จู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 
ดู
จู จู
อ่ะล้างผมเร็วๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปล้างผมให้น้อง
โดยใจ
เอาน้องขึ้นจากน้ำก่อนนะคะ ดู ดูนะคะ ดู เดี๋ยวไม่สะอาดสักที คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามณิชาหลานย่าชีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ